สวัสดีค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้อง อากาศดีดี อากาศดีค่ะ ดอกไม้ก็กำลังบาน ดอกไม้ก็กำลังบานค่ะพี่น้อง อันเบิ่งสีก็เลยอันมาเลาะค่ะมาเลาะมื้อนี้ มาค่ะมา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 ย่างออกกำลังกาย อยู่แต่บ้านหลาย มาย่างออกกำลังกายกับบึงสีค่ะ ย่างเบิ่งดอกไม้ ย่างตากแดด ย่างตากแดดเอาอันเอาวิตามินค่ะพี่น้องมาค่ะ <laughs> อยู่แต่บ้านหลายเนาะ มื้อนี้อากาศดีก็เลยอดที่จะมาย่างบ่ได้ค่ะพี่น้องอดที่จะมาย่างบ่ได้ <laughs> มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ทุ่งดอก ทุ่งดอกอะไรนะ ทุ่งดอกสิฟันสิงโต ดอกฟันสิงโตค่ะพี่น้องเหลือง ดอกไม้บรรยากาศนี่แบบ โอ้ย ฝั่งทางพุ่นเป็นแม่น้ำค่ะ <coughs> ฝั่งทางพุ่นเป็นแม่น้ำ เป็นแม่น้ำ นี่แหละพี่น้อง ย่างออกกำลังกาย เอาวิตามินเนาะ เอาวิตามินค่ะ อันคนเพิ่นก็มาย่างออกกำลังกายหลายหลายพี่น้อง เอา หน้าใหญ่ๆเต็มจอ <laughs> หน้าใหญ่ๆเต็มจอ คนเพิ่นก็มาแล่นออกกำลังกายค่ะพี่น้อง อากาศดี อันเทิงคนเทิงหมาพุ่นทั้งพุ่นหมา ทั้งพุ่นหมา บ่มีหยังค่ะ <laughs> บ่มีหยังมาฝากมาต้อนพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้อาจจะห่างหายจากหน้าจอแหน่จักหน่อย อันจักแม่นยากอิหยัง แต่เบิ่งสีก็จะพยายามไปหาทุกๆคน ไปหาทุกๆคน <laughs> สิทยอยไปเนาะพี่น้องเนาะ สิทยอยไปค่ะ เนี่ยค่ะ มาทักทายพี่น้อง มาทักทายพี่น้องส่ำนี้ล่ะค่ะ เธอคิดฮอดบึงสีเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยเห็นหน้าบึงสีแหม <laughs> บึงสีจำศีลอยู่พี่น้อง บ่ค่อยเห็นหน้าบึงสีเนาะช่วงนี้ก็เลยแบบ มาทักทายสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มาทักทายสักหน่อย พอให้หายคิดถึง <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิจำบึงสีบ่ได้ บึงสีเป็นหน้าตาแนวใดเนาะ อันบ่เห็นโดนแล้วว่าสิว่าเนาะ เป็นหน้าตาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เสวอเวอเวินจั่งซี้ล่ะค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ที่มอบให้กับบึงสีด้วยดีตลอดมาเนาะ ฮักแพงแบ่งปันกับพี่น้อง เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ให้ชมดอกไม้สวยๆ บ๊ายบายค่ะ